เป็นจรชีวิตต้องสู้ สู้ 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 สู้
สู้ไม่ไหวอะ
เพราะดอกเบี้ยแพง
เงินไม่พอ
งั้นให้กรุงไทยใจป้ำ ช่วย สู้ดิ สมัครง่ายช่วยรวมหนี้ได้
กำหนดจ่ายพรุ่งนี้เอาไง ไหวเหรอ
สู้ไหวอนุมัติไวใน 24 ชั่วโมง ให้ภาระหนักเป็นเบาสมัครเลย ที่แอปกรุงไทย Next หรือแอปเป๋าตัง ดอมสู้ชีวิต แต่ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินสู้กลับ
เงินเดือนยังไม่ออกเลย
แบบนี้ให้ กรุงไทยใจป้ำช่วยสู้ดิ
ไม่มีคนค้ำ จะสู้ได้เหรอ
ได้ครับสู้ค่าซ่อมได้ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ว้าว
แม้ตอนฉุกเฉิน
ขอบคุณครับ
สมัครเลยที่แอปกรุงไทย Next หรือแอปเป๋าตัง สู้เพื่อกิจการใหม่ เอา คนเต็มร้านเลย ขยายร้านเถอะ ต้องใช้เงินด่วน
ฮัลโหลเฉินขอยืมเงินหน่อย
โธ่อาเฉิน ไม่ช่วยเพื่อนเลย งั้นให้กรุงไทยใจป้ำช่วยสู้ดิ
ขยายร้านใช้เงินตั้งเยอะ ใครจะช่วย
เราช่วยอนุมัติวงเงินสูงสุด 5 เท่า ของรายได้ต่อเดือน พร้อมสู้เคียงข้างทุกร้านค้าสมัครเลยที่แอปกรุงไทย Next หรือแอปเป๋าตัง